หนึ่งคำให้ประยุทธ์หน่อยครับ
ขอหนึ่งคำให้ประยุทธ์หน่อยครับ
เหี้ย จับมือ
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ โอบิก้าใน EP 5ตบมือ ไปเริ่มดูคลิปกันได้เลย กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยเด้อ เราไปรับชมกันได้เลยนะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยทำไรอ่ะทำไรอ่ะ ยังปัดกูเต็มเลยโอ้
เอาไปเกลี้ยง
อะไรอะทำไรอะ
อะไรอะทำไรอะทำไรทำไร
ทำไมไม่นอนทำไม
ทำไมไม่นอน
พี่อะไรต้องทำอะไรวัยรุ่น
มึงอะทำไร
มึงอะทำอะไรมึงอะทำอะไร
ทำอะไร
ทำอุปกรณ์เหรอ
ไอ้พี่ทำอะไร
ทำอุปกรณ์เหรอ
ทำอุปกรณ์เหรอ
ฮะ
ทำอุปกรณ์ใช่ไหม
ทำอุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่ทำอุปกรณ์อยู่
นี่นะ
เนี่ย
ไอ้เดือแกงคนอื่นนะ
ต้องอุปกรณ์อยู่
ของเยอะไหมอุปกรณ์
ของเยอะไหมอุปกรณ์อะของเยอะไหม
มันแบบโอ้ยมันแพ้ไม่หายเว้ย
พี่แหละต้องไปจากโลกนี้
เออมึงปะอุ้ย พี่ใหญ่คุณทั้งหมัด ทำอะไรครับทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
เล่นอยู่ค่ะ
อ๋อเล่นกับเราในห้องไหมล่ะ
อะไรนะ
เปล่าเปล่าครับเปล่าครับ
เปล่าเปล่าครับเปล่าครับ
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
เนี่ยเธอชื่ออะไรอ่ะ
ไม่บอก
ชื่อที่รักใช่ไหมชื่อรัก
ชื่อที่รักใช่ไหมชื่อที่รักใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
อันนี้แหละค่ะ
อะไรของเธอ
อะไรของเธอเนี่ย
แล้วกินข้าวยังไง
แล้วกินข้าวยังไง
กินแล้ว
เอากินตีนไหม
เอากินตีนไหมกินตีนอีกรอบไหม
เฮ้ยอิ่มแล้วไม่เป็นไรเกรงใจเกิน
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
กินข้าวอยู่แล้ว
กินข้าวอีกแล้วแล้วอย่าลืมกินเราบ้างนะ
อะไรนะอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับไปดีกว่าไป
ไม่มีอะไรครับไปดีกว่าไปดีกว่า
บ๊ายบาย
กูเห็นแต่มืดอีกแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย กูไม่ไหวแล้วนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตกใจเลยเหรอ
ทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับทำอะไรเนี่ย
นั่งเล่นค่ะ หนูชื่อ
อุ้ย
เป็นสลิมหรือเปล่า
หล่อเกินหล่อเกิน
พี่ชมมันมาก
ตรงสเปค
สเปคอะตรงสเปคเลย
อุ้ยเอาใจไปเลยจริง
เลยจริง
ตรงสเปค
โอ้ตรงสเปคเลยอะ
อุ้ยเอาใจไปเลย
ต้องจีบ
ต้องจีบวะเนี่ยต้องจีบวะเนี่ย
จีบได้จีบได้แบบโสด
โอ้ยจริงเหรอ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่โสด
เดี๋ยวเมียเธอไม่ตบเหรอ
เดี๋ยวเมียเธอไม่ตบเหรอ
แล้วนี่ทำอะไรอยู่คะอุ้ย
ก็นั่ง
ก็นั่งคุยกับเธอไง
อ๋อ
ให้คุยสองคนเลยอะ
คุยสองคน
เออแล้ว
คุยสองคน
คุยสองคนแล้ว
คุยสองคนแล้วอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับพี่ชายเข้ามา
ไม่
อ๋อ
โอเค
สงสัยไม่อยากอยู่กับพี่ชาย
สงสัยไม่อยากอยู่กับพี่ชายมั้งอ่ะ
<laughs> แล้วอายุเท่าไหร่นะคะ
ยังไม่ได้
ผมอายุ1,000 ปีแล้วครับ
ผมอายุ1,000 ปีแล้วครับ
โอ้สัตว์วิญญาณพันปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผมเป็นแวมไพร์
ใช่ครับใช่ครับผมเป็นแวมไพร์ครับ
อุ้ยเราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ
ยอ
เป็นนางเงือก
เป็นนางเงือก
โทษที่เป็นนางเงือกนะแต่ว่า
ขอหนึ่งคำให้ประยุทธ์หน่อยครับ
ขอหนึ่งคำให้ประยุทธ์หน่อยครับ
เหี้ยจับมือพร้อมกันเลย
Very good
Very good
ไม่ได้เตรียมด้วยเมื่อกี้
เอาจริงๆด่าเหี้ยยังสงสารเหี้ยเลยอ่ะ
วันก่อนเพิ่งไป
เหี้ย
วันก่อนเพิ่งไปเห็นใน TikTok อ่ะ
แม่งประยุทธ์คุยกับควายได้ด้วย
แม่งประยุทธ์คุยกับควายได้ด้วย
เออก้มก้มคุยกับน้องอะสงสารน้องว่าไม่รู้ว่าน้องเข้าใจหรือเปล่า
ไม่
น้องเข้าใจภาษามันหรือเปล่า
ไม่
น้องไม่เข้าใจแต่
น้องไม่เข้าใจแต่
แต่มันเข้าใจ
เจ้าเข้าใจไง
แต่ประยุทธ์เจ้าเข้าใจไงวะ
อืม
เออ
แล้วแบบอะไรวะ ก็คืออีตู่
เตรียมนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเตรียมนะเดี๋ยวเตรียมไปอยู่
ไปอยู่กินข้าวแดงได้เลย
ไปอยู่กินข้าวแดงได้เลย
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวจะเต็ดเดี๋ยว
จะติดเดี๋ยวติดตามนะติดตามเลย
เออไปแล้ว
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยทำเออ
โอ้ ไหวแล้ว โอ้อะไรอ่ะโอ้
ผู้หญิงปัด
ผู้หญิงปัดกูเก่งจังวะ
อะไรวะ
โอ้เข้าใจไหมกู
โอ้เข้าใจไหมกูขาดอะโดนผู้หญิงปัดเมื่อกี้
อืมหนูรอเกินไปมั้ง
กูจะคุยด้วยไหม
กูจะคุยด้วยแม่งปัดกูเฉยเลย
แต่ละคน
แต่ละคน
แล้วอย่างพี่จะปัด
แล้วอย่างพี่จะปัดผมไหมเนี่ย
ว่ามา
ว่าอะไรอะ
ว่าอะไรอะ
ว่าที่รักเหรอ
ว่าที่รักเหรอ
อืม อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ในใจพี่เสมอ
อยู่ในใจพี่เสมอ
อืม
มันไม่ได้เหรออยู่ในใจ
มันไม่ได้เหรออยู่ในใจพี่ไม่ได้เหรอ
ได้อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ
อายุ
14ครับ
14ครับ
14
ครับ
ครับ
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่ลำพูนครับ
อยู่ ลำพูนครับ
อืม ห่างกันมาก
อยู่ลำพูนไม่ห่าง
อยู่ลำพูนไม่ห่างกันหรอกเพราะใจเราอยู่ใกล้กันอยู่แล้ว
อืม
เฮ้ยไปหลับเถอะ
เฮ้ยไปหลับเถอะผมว่าไปหลับเถอะนะ
เสียง
เสียงดูจะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
อุ้ย พัดลมเธอเอ้ยพัดลมเฉยเลยแอร์เธอสวยมากเลยนะ
ไม่มีพัดลมนะ
แอร์เธอสวยมากเลย
นี่เหมือนวัยรุ่นเอ้ยเหมือนมาลีสวย
ไม่มีแอร์แอร์อยู่ฝั่งนู้น
นี่คือเปลี่ยนมาลีสวยมากใช่ไหม
ใครอะ
อีสัตว์เอ็ม
เสียงใครอะ
เสียงเพื่อน
โอ้เสียงเพื่อนเสียงเพื่อนผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงอะ
เพื่อนผู้หญิง
เพื่อนผู้หญิงเสียงไม่น่ารักเท่าเธอเลย
อุ๊ย เนี่ยคิดว่าเสียงตัวเองแบบเสียงแบบทุเรศมากเสียงตัวเองอะ
เอออย่าพูดอย่างง่า มัน
เนี่ยเสียงเนี่ยเสียงเนี่ย ไม่รู้อ่ะไม่ค่อยชอบเสียงตัวเองเท่าไหร่
ไม่ชอบเสียงตัวเองแต่เราชอบเธอนะเออไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละคนละ
อุ้ย
อันคนละอันคนละอัน
จีบเลิฟเต้นจีบเลิฟเป็นปะเต้นจีบเลิฟเป็นปะ เต้นจีบเลิฟเป็นไหม
อะไรจีบเลิฟ
นี่ไง
อ๋อ
อันดาไม่ตอบโอ้ my god อันดาใช่ไหม อันดาบางทีมันก็ตอบกูได้
เฮ้ย มั่วไปหมดเนี่ยพวกเราเนี่ย
คุยอยู่รอกูก่อน
อยู่ใน TikTok มากเกินไปหรือเปล่าอยู่ใน TikTok มากเกินไปหรือเปล่าพวกเราอะ
ก็ไม่เล่นนะเอาวันหนึ่งมี24ชั่วโมงก็เล่นประมาณ12ชั่วโมง
อ๋อ เล่น12ชั่วโมง12
เหมือนคนไม่หลับไม่นอน
มันเยอะ
อายุเท่าไหร่
อายุ14ครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ขอหนึ่งคำขอหนึ่งคำให้ประยุทธ์หน่อยทำท่านี้ด้วยทำท่านี้ด้วยนะ ทำท่านี้ไปด้วย เอาดังๆเอาดังๆไม่ได้ยิน
ไอ้เหี้ย
เอ้ very good ต่อ
ไม่ชอบ
ต่อ เมื่อกี้พูดอะไรต่อนะ
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะอยู่จังหวัดอะไร
อยู่ลำพูนเพื่อนเธอนี่แทรกได้ทุกวี่ทุกวันนะเพื่อนเธอ
เออมึงอย่าแทรกได้ไหมเอมึงมีมารยาทหน่อยสิอย่าให้กูต้องด่า
เอาพูดเลย
เออ
มึงอยู่นี่ก่อน
เขาจะลัง คุยกันสองคน
คุยกันอยู่เออ นิสัยไม่ดีเลย
เขาจะลังจีบกันอยู่เข้าใจไหมเออไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละคนละอย่างคนละอย่างคนละอย่างโอ้โห
ไม่ได้นะ เอาเอ้ยจะพูดอะไรอ่ะอยู่ลำพูนใช่ปะ
แล้วอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ให้ทายให้ทาย
ประมาณ <coughs> ไว้ประมาณทำไมต้องไอด้วยวะ
เออ ไม่ต้องกะประมาณปะ เออแป๊บนึงนะให้ทายไปก่อนเดี๋ยวทายยับไม่ได้วางใช่บอกพี่แกหน่อยว่ากูอายุ13เออใช่คนนี้นี่แหละ อุ้ย
อายุเท่าไหร่วะเอ้ย กูว่าเดี๋ยวต้องไปข้ามละไปเอาอันนั้นมาตัดต่อละ
อ่ะให้ทายอายุเท่าไหร่อ่ะทายต่อ
14 13เดามั่วเฉยเดาได้เดาถูกเฉย
แป๊บหนึ่งนะบอกไอจีเพื่อนก่อนนะ ANDA 5019
อะไรนะอันดา
โอ้ย ANDA 5019ชื่อกูอะ
เฮ้ยมึงเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่ามึงเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
โอเค
ไม่ขอไอจีเพื่อนเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใครขอใครขอเอ็ม โอเค เออทำไมอ่ะทำไมไม่จำไอจีเพื่อนเลยอ่ะเศร้านะเนี่ย
อ่ะดีกีตาร์โชว์หนึ่งทีดิ
โอ้ยเล่นคือเนี่ยตอนนั้นอ่ะเล่นกีตาร์แล้วรู้สึก
อ่ะร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงให้ฟังหน่อยก็ได้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะ
ไม่เอาเขิน
อ่ะร้องร้อง
ไม่เป็นคนร้องเพลงไม่พอ
มันไม่พร้อมเหมือนกันเราก็ไม่พร้อมเหมือนกันร้องเถอะเราเป็นพวกเดียวกัน
เฮ้ยร้องให้ฟังก่อนดิ
เราเป็นพวกเดียวกัน
นำก่อนหาสัก
เมื่อกี้เราก็ร้องให้ฟังเหรอ
หาสักเพลงนำดิ
เมื่อกี้เราก็ร้องให้ฟังเหรอ
ร้องตอนไหนอ่ะ
ที่ทำท่าเนี้ย
อ๋อกีบเลยว่าเหรอ
เออ เราร้องไปแล้วเธอร้องเธอร้องเธอร้องให้ฟังหน่อย
เออ เราดำน้ำเก่งนะ
โหร้องร้องเพลงแบบดำน้ำไม่ได้นะอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่มันไม่ใช่มันร้องเพลงนะไม่ใช่มาดำนงดำน้ำบ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันไม่รู้จะร้องเพลงอะไรดีอ่ะ
เออร้อง ร้องร้องเพลงนี้ก็ร้องร้องเพลงอะไรนะ เพลงอะไรก็ได้โคราชก็ได้โคราช
ฮะร้องโคราชร้องไม่เป็น
ได้อันพี่คนนั้นอันนั้นมาแล้ว
เขาขอไอจีกูเหรอ
แกบอกว่าให้มึงอ่ะ
ให้กูทำไม
ใช่
เออ
เร็วๆร้องเพลงมาสักเพลงหนึ่งเร็ว
อ่ะกีบแล้ว
그러니까 슬슬 let me come into your Give love, give love. 매일매일 자라는 사랑.
กีตาร์มึงจำได้ปะ
ร้องไม่ได้ร้องได้แค่นี้แหละ
เออเออเออ บอกเออบอกกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดดิ่ง
เอ้ย
แจ้งเตือนให้หน่อยกดติดตามด้วย
ทำอะไรเนี่ย
เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
ทำอะไรเนี่ย
กว่ามึงจะรู้ก็ทำไปนานแล้วเนี่ยเลยกว่ามึงจะรู้ทำไปกี่อย่างเนี่ยทำไปกี่อย่างมึงอะ
บอกว่าอะไรนะ เอ้ย ไม่ โอ้
กดกวดจะรู้ทำไม่กี่อย่างเลย เฮ้ยเร็ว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 บอก
ทำไมทำอย่างนี้
บอกหน่อยบอกกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง
กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไม่ให้พลาดคลิปใหม่
ไม่พลาดคลิปใหม่
ๆโอเค
그러니까 슬슬 let me come into your Give love, give love. 매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니. Give love.